ครับ คลิปนี้บ่ได้ไปแอ่วนะครับท่านผู้ชม บ่ได้ไปเที่ยวนะครับ บ่าวแจ็คขับรถออกไปซื้อของแหมแล้วครับท่านผู้ชม ของตี้บ้านมันหมดแหมแล้ว
อ๋อ อยู่ในมอไซค์
เดี๋ยวถอยรถก่อนเนอะ ถอยรถก่อนเนอะครับท่านผู้ชม ลืมคีย์การ์ดไว้ตรงมอเตอร์ไซค์นะครับ ปกติคีย์การ์ดออกหมู่บ้านนะครับ บ่าวแจ็คจะไว้ในรถใหญ่นี่แหละครับ พอดีวันนี้อี่แม่เปิ้นเอามอเตอร์ไซค์ไปทำธุระข้างนอกนะครับ ก็เลยเอาคีย์การ์ดติดไว้ตรงมอเตอร์ไซค์อะครับ ไปเอาเลย ไปเอาเลยอี่แม่ ก็ต้องไปซื้อของเข้าบ้านอีกตามเคย เดี๋ยวท่านผู้ชมตามบ่าวแจ็คไปแอ่วนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะไปตรง Pattaya ใต้นะครับ ตอนนี้ก็ดูหมู่บ้านไปก่อน หมู่บ้านตี้บ่าวแจ็คอยู่นี่นะครับท่านผู้ชม มันออกได้อยู่สามทางนะครับ ถนนออกไปได้สองซอยนะครับ ซอยปู๊นกับซอยนี้เอียกะครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังจะไปอีกซอยหนึ่งนะครับ จะมีป้อมยาม จะมีคนดูแลยามอยู่สองประตู๋เนาะ เฮาออกนอกหมู่บ้านนี่นะ เฮาจะต้องพกคีย์การ์ดของเฮาอะ ยามเปิ้นมีหน้าที่ดูแลบ่ดายนะครับ แต่เรื่องประตู๋นี่นะ เฮาเอาคีย์การ์ดเฮาไปเปิดเองอะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังจะไปซื้อของตี้ห้างนะครับ ไปซื้อของตี้ห้าง Pattaya ใต้ครับท่านผู้ชม ติดสุขุมวิทนะครับ มันใกล้ๆ บ้านบ่าวแจ็คดีอะครับ
อันนี้ใส่แมส ไอ้ป้ายตีลังกาอีกเธอ ใส่ป้ายกลับอีก
ใส่กลับด้านเนาะ
ใส่กลับด้าน
ช่วงนี้ก็เวลายามแลงแล้วนะครับท่านผู้ชม 4-5 โมงแลงแล้วครับ บ่าวแจ็คยังบ่ได้กิ๋นข้าวเตี้ยงเลยนะครับ หิวข้าวแล้วเนี่ย <laughs> หิวข้าว แต่บ่เป๋นหยังครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คไปกิ๋นเอาดาบหน้าครับท่านผู้ชม ไปหากิ๋นตังนอกก็ได้ครับ
กดปิดก่อน ลืมถ่ายตอนที่เปิดด้วยนะ อ๋อถ่ายแล้ว
ครับตอนนี้บ่าวแจ็คก็กำลังออกนอกหมู่บ้านนะครับ ข้างหน้านั่นคือปากซอยนะครับ ปากซอยที่จะต้องขับรถออกไปตรงสุขุมวิทแหมรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเลี้ยวขวาเนี่ยแหละครับ ปาดดิโทแดดส่องเกนตา
โอ้โห
แดดเฮงใบเฮงบอด
แดด แดดเฮง
ตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังขับรถมุ่งหน้าไปสู่ถนนสุขุมวิท
ตา
Pattaya นะครับ ตรง Pattaya กลางนะครับท่านผู้ชม ในรถของบ่าวแจ็คเก็บไอ้เก้าอี้ข้างหลังขึ้นนะครับสองข้างเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวบ่าวแจ็คซื้อของเนาะจะได้เตรียมที่วาง ไว้ใส่ของกลับบ้านนะครับ เก้าอี้ข้างหลังนี้บ่าวแจ็คก็เลยเอาแขวนไว้ด้านข้างสองอันนะครับ
เดี๋ยวผ้าออกกันพูดไม่ค่อยถนัดปาก ก็เป็นร้อนในเขาเรียกว่าปากนกกระจอกด้านข้างเป็นปากนกกระจอกใช้ ยาสีไอแสงหมึกสีม่วงๆทาปาก เดี๋ยวอย่าลืมนะเดี๋ยวแวะซื้อยาไอทาปากสักหน่อย นอนดึกไงพักผ่อนไม่เต็มที่ไงดูดิดูปากดูไม่จืดเลยอ่ะเนี่ยเอาไอ้ กวาดแสงหมึกทา ดูปากดิเนี่ย <laughs> ปากม่วงเลยปิดดีกว่าอายเขา
ครับ แล้วก็หมู่บ้านที่บ่าวแจ็คอยู่นะครับท่านผู้ชม ห่างจากสุขุมวิทนี้ก็ประมาณกิโลนิดๆนะครับท่านผู้ชม 1 กิโลนิดๆนะครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ ช่วงนี้ก็ออกไปต่างจังหวัดก็บ่ได้เนาะ เฮาก็อยู่แต่ใน บ้านเฮานี่แหละ ไปไหนมาไหนก็บ่ค่อยได้เนาะ เพราะว่าเฮาต้อง ให้ความร่วมมือทางภาครัฐอะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ขับรถวนเนี่ยกะวนอยู่ใน Pattaya เนี่ยกะอยากจะไปแอวนะครับ อยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ อยากจะไป ดูบรรยากาศที่แปลกๆใหม่ๆเนาะ และจะได้เอาบรรยากาศใหม่ๆมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ คอยบ่าวแจ็คนะครับ คอยบ่าวแจ็คไป ถ้ามีโอกาสได้ไปนะ ถ้าเปิ้นทางรัฐบาลเปิ้นปลดล็อกเนาะ สามารถไปได้ทุกหนทุกแห่ง เดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะไปเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆแถวๆต่างจังหวัดมาฝากให้ท่านผู้ชมเนาะครับ คอยนะครับ คอยสักพักหนึ่งนะครับ
บึ้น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 
ครับ ตอนนี้บ่าวแจ๊คก็ใกล้จะถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะครับ สงสัยซื้อของเสร็จบ่าวแจ๊คก็คงจะกลับบ้านนะครับ
อ๋อเขาไม่ได้เข้าสิห้างเขาไม่ได้เปิด
คงบ่มีโปรแกรมไป ที่ไหนต่อนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช
ไป่เซาะซื้อไปหาซื้อของที่บ่าวแจ๊คจำเป็นที่จะต้องเอาไว้ใช้กินที่บ้านนะครับท่านผู้ชม
นี่ก็เปิดห้างไม่ได้เอานี่ก็ไม่ได้เปิดนี่หว่า
ของใช้ของที่จำเป็นก่อนครับช่วงเนี้ยครับ
อ๋อนี่ก็ไม่ได้เปิด ลืมไป ไม่มีไม่ได้เปิดถนนคนขายนั่นน่ะ
ไม่มีที่ขนมก็ได้ กินอันนี้แบบยังได้ก่อน เปตรงอะไรหมุนๆเนี่ย
เขาไม่เปิดหรอก
โอเค โอเค ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ จอดตรงนี้แหละครับ ใกล้ๆตรงทางเข้าประตูด้วยครับ บ่ต้องเดินไปไกลครับ
เขาไม่ซื้อ
พระแพง
แป๊บนึงขอโทษค่ะ
ช่วงนี้มานะ ช่วงนี้มาบ่ต้องกลัวว่าบ่มีที่จอดรถนะครับท่านผู้ชม ที่จอดรถนะหาจอดได้สบายๆเลยนะครับบ่ต้องแย่งที่จอดกันครับ <laughs> เดินแบบสบายๆไปเลยนะครับบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายอะไรวะนั่น <laughs>
บ๊ายบาย
เดี๋ยวก็เข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะเข้าไปหาซื้อของที่เราจำเป็นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตามเข้ามานะครับ เข้าไปดูข้างในกันครับ
ออนไลน์ยิ่งดีเลยแหละปลดหนี้ให้ได้ รีเซ็ตให้ไว แล้วสู้ต่อ สู้ไวมา move on กันนะครับ ไปช่วงเวลาที่ดีกว่าพร้อมๆกันเทสโก้โลตัสกับผมดีเจที่โลตัสเราใส่ใจคุณ
ทำไมหมูกระเทียมของแม่อร่อยจังเลย เพราะแม่มัน ที่หลังหมู
เขาล้อมเชือกเลยเนี่ยเขาไม่ขายไม่ให้ขายนี่ไงเต็มเลย
เฮ้ย
ครับ หลังจากบ่าวแจ็คจับจ่ายเรียบร้อยนะครับ หิวข้าวครับ หิวข้าวขนาดเลยนะครับท่านผู้ชม จะไปถึงบ้านก็คงบ่ไหวอะครับ มันหิวสุดๆนะครับ บ่าวแจ็คก็เลยแวะข้างทางนะครับ มาแวะไอ้ร้านเนี้ยร้านแม็กอะครับ แวะมากินไก่อะครับ กินไก่อย่างน้อยมันรองท้องหน่อยเนาะ หิวแต๊ๆนะครับบ่ใช่อู้เล่นเน้อ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามบ่าวแจ็คนะครับ ขอบคุณที่ติดตามบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนมาโดยตลอดนะครับ เฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับ จะไปได้ลืมนะครับ คอยติดตามบ่าวแจ็คไปเรื่อยๆนะครับ
แพง บ้าบ้า